ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด ในลานหินเย็นเยียบ ชิโรเนะ เอมี่ และเอลซีน ต่างตกตะลึงพร้อมกัน ดวงตาของพวกเขามองไปยังภาพอันน่าสยดสยองเบื้องล่างอย่างไม่ละสายตา นั่นมันอะไร ชิโรเนะอุทาน นั่นคือกิส เด็กชายคนนั้นนอนอยู่จมกองเลือด ใบหน้าเปรอะเปื้อนและฟกช้ำ ดวงตาทั้งสองข้างปิดสนิท ดูเหมือนเขาจะทำได้เพียงแค่ส่งเสียงแผ่วเบาก่อนที่จะสลบไป กิส ชิโรเนะเรียกชื่อเด็กชายอย่างตกใจ เขาคุกเข่าลงข้างๆอย่างรวดเร็วเขย่าตัวกิสเบาๆอย่างสิ้นหวัง กิส ตื่นสิ เมื่อไม่เห็นกิสตอบสนอง ชิโรเนะสังเกตและถามขึ้นอย่างกระทันหัน เดี๋ยวนะ เขายังหายใจอยู่หรือเปล่า ทันใดนั้น มือผอมแห้งที่บอบช้ำของกิสก็ยื่นขึ้นมา จับข้อมือของชิโรเนะไว้แน่น ด้วยพละกำลังที่ไม่คาดฝัน ชิโรเนะสะดุ้งมองลงไปยังมือที่กำลังบีบรัดเขาอย่างตกใจ จากริมฝีปากที่เปื้อนเลือด กิสเอ่ยออกมาอย่างยากลำบาก เสียงแหบแห้งแต่ชัดเจน นายต้องขอบคุณฉันนะ
ร่างของกิสนอนแผ่บนพื้นหินเย็นเยียบ พยายามฝืนยิ้ม ทั้งที่ใบหน้าบอบช้ำและมีเลือดซึม เขาคว้าข้อมือของชิโรเนะไว้ เสียงแผ่วเบา แต่แฝงไว้ด้วยความท้าทายดังขึ้น ก็เพราะผมปกป้องแฟนของนาย แต่นายทำไม่ได้ แต่ผมทำได้ คำพูดเหล่านั้นราวกับเมียดกรีดแทงหัวใจชิโรเนะ เขาแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง มือของกิสร่วงหล่น เลื่อนหลุดจากมือเขา กิส ชิโรเนะกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง น้ำตาร้อนเผาเริ่มไหลรินอาบแก้ม ภายนอกความมืดมิดโรยตัวลง ฝนกระหน่ำเทลงมาบนบ้านที่โดดเดี่ยวชะล้างทุกสิ่ง แต่ไม่อาจบรรเทาความเจ็บปวดที่ถาโถม ในห้องที่อบอุ่น กิสนอนสลบอยู่บนเตียง ร่างกายถูกพันผ้าพันแผลอย่างระมัดระวัง ข้างเตียง ชิโรเนะ ไรอัน และเพื่อนคนอื่นๆ ยืนเงียบงัน บรรยากาศอึดอัด ไรอันทำลายความเงียบ หันไปหาชิโรเนะด้วยสีหน้ากังวล นายคิดว่าที่เขาพูดเป็นความจริงหรอ ว่าพันโคอาจะกลับมาหาพวกเราอีก ชิโรเนะไม่ตอบ ดวงตายังคงจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของกิสที่กำลังหลับใหล หัวใจหนักอึ้งด้วยความกังวล
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง ปราสาทลับของพันโคอาตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผา ดูมืดมิดและน่าหวาดหวั่น ภายในพันโคอายืนอยู่กลางห้องที่คล้ายทั้งสำนักงานและห้องทดลอง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ฟันสีเหลืองของเขาเผยให้เห็นเมื่อเขาคิดถึงพวกที่เข้ามาขัดขวางเขา ข้างหลังเขาภายใต้แสงสลัว กลุ่มคนที่สวมเสื้อคลุมสีขาวกำลังทำงานอย่างขมักเขม้นกับสารเคมีและอุปกรณ์ทดลอง ไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืนมาขัดขวางธุรกิจของฉัน พันโคอาพึ่มพำ เสียงแหบแห้งเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ฉันคิดมาดีแล้ว ปล่อยพวกมันไปง่ายๆไม่ได้ จะแย่ถ้าพวกมันกลับขึ้นฝั่งแล้วเริ่มพูดพล่อยๆเกี่ยวกับฉัน เข้าใจไหม ฉันไม่อยากหนีอีกแล้ว อาชีพที่ฉันสร้างขึ้นที่นี่จะพังทลาย ผู้คนมากมายกำลังรอคอยฉันอยู่ สายตาอาฆาตของเขาหยุดที่ขวดแก้วที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดงเหมือนเลือด เขาค่อยๆ หยดสารเคมีหยดสุดท้ายลงไป ทำให้สารละลายภายในเกิดฟองเล็กน้อย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เขายกขวดขึ้นสูง ของเหลวภายในเปล่งแสงสีแดงเข้มอย่างน่าขนลุก รอยยิ้มบ้าคลั่งและพึงพอใจปรากฏชัดบนใบหน้าของเขา ลูบเข้มข้น คามิสเหรอ ตาแดงเหรอ ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเทียบกับสิ่งนี้ได้เลย เขาหันตัวเดินเข้าไปใกล้ร่างที่นอนแน่นนิ่งอยู่ในมุมมืด แสงจากขวดส่องไปยังใบหน้าที่หวาดกลัวของกิส ดวงตาของเขาเบิกกว้าง สะท้อนภาพอันน่าสยดสยองของขวดสีแดงเข้ม ถึงตาของแกแล้ว พันโคอากล่าวด้วยน้ำเสียงหวานอย่างน่าขนลุก กิส
ในห้องมืดมิด ปานโคอายื่นขวดแก้วบรรจุของเหลวสีแดงเข้มออกมา ซึ่งเป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวที่ลอดผ่านความมืดมิด เขาออกคำสั่งแก่กิสด้วยน้ำเสียงโหดเหี้ยมไร้อารมณ์ เอาสิ่งนี้ใส่ลงในเครื่องดื่มของเด็กผู้หญิงผมแดง แล้วบังคับให้เธอดื่มมันเข้าไป กิสแข็งทื่อ สายตาตื่นตระหนกจับจ้องอยู่ที่ขวด คำถามน่าหวาดกลัวแล่นเข้ามาในหัวของเขา ถ้าใครดื่มสิ่งนี้เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น ราวกับอ่านความคิดของกิสได้ ดวงตาของปานโคอาหรี่ลงด้วยความร้ายกาจ รอยยิ้มสยดสยองขยายกว้างจนถึงใบหู เผยให้เห็นฟันหุ้มทองคำเป็นประกาย และฟันที่บิ่น เขาคำรามด้วยความสะใจอย่างวิปริต แกต้องถามหรือเหรอ ดื่มเข้าไปก็ตายทันที แกแค่ทำให้เด็กคนนั้นดื่มมันเข้าไปก็พอ ที่เหลือพวกเราจะจัดการเอง ภาพอันน่าสยดสยองพลันแวบเข้ามาในความคิดของกิส เด็กสาวผมแดงชักกระตุก ล้มหงายหลังลงในแอ่งเลือด ขวดเปล่าหลุดออกจากมือเธอ ร่างกายของเขาตัวสั่นเทิ้ม มือทั้งสองสั่นระริก ถือขวดยาพิษเย็นเยียบ เขาบ้าไปแล้วกิสคิดในใจ หายใจถี่รั่ว บ้าไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ใบหน้าของปานโคอาพร้อมรอยยิ้มคลั่ง และดวงตาที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย ทิ่มแทงจิตใจของเขา ปานโคอา กิสกรีดร้องในความเงียบ ความรู้สึกหวาดกลัวถึงขีดสุด บีบคั้นหัวใจของเขา เขาเป็นปีศาจร้ายที่เสียสติไปแล้วอย่างสิ้นเชิง
ดวงตาของปานโคอาเบิกโพรงด้วยความโกรธ เขาคำรามอย่างเกรี้ยวกราด แก แกกำลังทำบ้าอะไรอยู่ กิสยืนแข็งทื่ออยู่บนพื้นเย็นเยียบ รอบตัวเต็มไปด้วยเศษกระดาษฟอยล์และแอ่งเลือดสีแดงสด กิสเงยหน้ามองปานโคอาที่ยืนตระหง่านราวกับภูเขาที่น่าหวาดกลัว เสียงของหัวหน้าแก๊งดังสะท้อนก้องด้วยความข่มขู่ แกกล้าต่อต้านฉันเหรอ กิสถอนหายใจออกมา ร่างกายสั่นเทิมเขาเหลือบมองมือที่กำลังกระตุกของตนเอง ความหวาดกลัวและความขุ่นเคืองถาโถมเข้ามาในอก ปานโคอายิ้มเยาะเอียงตัวมาข้างหน้าอย่างล้อเลียน หืม อะไรนะ ฉันไม่ได้ยิน กิสพูดตะกุกตะกัก เสียงแผ่วเบาแทบไม่ได้ยิน ผม ลาออก ความลังเลหายไป แทนที่ด้วยความโกรธเกรี้ยวสิ้นหวัง กิสเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาเป็นประกายด้วยความแค้น และตะโกนใส่หน้าหัวหน้าแก๊ง ฉันบอกว่าฉันลาออก ไอ้ขยะ โดยไม่ลังเล หมัดใหญ่โตของปานโคอาก็มาอยู่ตรงหน้าเขา เสียงพับน่าสยดสยองดังขึ้น เมื่อเห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวนั้น บอดี้การ์ดที่ยืนอยู่ใกล้ๆ ก็เบ้หน้า แลบลิ้นออกมาอย่างขยะแขยง เขาสบถพึมพำน่าขยะแขยงจัง โอ้ ฉันเพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จเอง
ในห้องมืดมิด พันโคอากำลังคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความเดือดดาล พวกแกมองอะไรกัน เอาตัวน้องสาวของไอ้สารเลวนี่มานี่ กิสนอนหมดสภาพอยู่บนพื้นเย็นเฉียบ ร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ และรอยเลือดที่เริ่มแห้งกรัง เด็กชายหมดสติหลังจากถูกทุบตีอย่างโหดร้าย หายใจแผ่วเบา กลับมาที่ปัจจุบัน กิสนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ได้รับการดูแลอย่างดี เอมี่คามิสยืนอยู่ข้างๆ มองลงไปที่ใบหน้าที่บอบช้ำของเด็กชาย เธอถอนหายใจเบาๆ อ้าย โง่เอ้ย ภาพที่กิสกรีดร้องอย่างสิ้นหวังในความมืด หวนกลับมาในความคิดของเธอ นั่นคือตอนที่เด็กชายร้องออกมาด้วยความกลัว ผมจะหนี และเธอได้สัญญากับเขาว่า ฉันจะรับรองว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำร้ายพี่น้องของนายได้ เอมี่มองกิสที่ยังคงหลับอยู่ เสียงของเธอต่ำลงด้วยความเหนื่อยล้า ก็ดีที่นายรักษาสัญญา แต่สิ่งนี้ก็หมายความว่าความพยายามทั้งหมดของฉันในการปกป้องนายและน้องสาวของนายได้สูญเปล่า ยืนอยู่ที่มุมห้อง ไรอันแสดงความไม่พอใจ เจตนาฆ่าคนและลักพาตัวประกัน พวกเราไม่ควรแจ้งให้ทางการทราบเหรอ เอลซีนกอดอก ดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยการวิเคราะห์ ถ้าพวกเขาเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษจริงๆ ฉันมั่นใจว่าท่าเรือคือที่แรกที่พวกเขาควบคุม
บรรยากาศเริ่มอึดอัดขึ้น เมื่อกลุ่มเพื่อนตระหนักถึงสถานการณ์อันตรายของตน เอลซีนกอดอก ใบหน้าแข็งทื่อขณะสรุป พวกมันจงใจแยกเกาะนี้ออกมา เพื่อทำเรื่องนี้แน่ ไรอันที่ยืนอยู่ข้างๆ ถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความกังวลอย่างเห็นได้ชัด งั้นพวกเราก็ติดอยู่ที่นี่เหรอ เอมี่ก้มแน่ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ต่อให้เราแจ้งเรื่องไป เราก็ช่วยน้องสาวของเขาไม่ได้อยู่ดี พวกเขาคงไม่ส่งกองทัพมาเพื่อช่วยชีวิตเด็กกำพร้าคนเดียวหรอก ท่ามกลางความเงียบงัน ชิโรเนะที่เอาแต่ครุ่นคิดอยู่เงียบๆ ก็เอ่ยขึ้นมาทันที เขาหันไปหาเอมี่ ดวงตาแน่วแน่ เอมี่ เธอคิดว่าคนของเผาโคอาแข็งแกร่งขนาดไหน เอลซีนสะดุ้งมองเขาถามอย่างตกใจ อย่าบอกนะว่านายจะสู้ เอมี่ตอบกลับด้วยน้ำเสียงเฉียบคม และเต็มไปด้วยการวิเคราะห์ ส่วนใหญ่เป็นพวกโง่เขลาที่มีแต่กำลัง แต่มีประมาณ 10 คนที่ใช้สคีมาได้อย่างชำนาญ น้ำเสียงของเธอแผ่วลง ภาพที่น่ากลัวปรากฏขึ้นในใจ ชายผู้นำที่มีหนวดเคราครึ้ม พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์และฟันทอง มือของเขาเต็มไปด้วยรอยสัก รูปนกแก้วกำลังนั่งจิบเหล้าอย่างสบายอารมณ์ ขณะที่น้องสาวของเธอกำลังถูกมัดไว้ในที่ห่างไกล และพวกนั้นคือแก๊งโจรสลัดนกแก้ว เมื่อได้ยินชื่อนั้น ดวงตาสีฟ้าของชิโรเนะเบิกกว้างด้วยความตกใจ แก๊งโจรสลัดนกแก้ว เขาอุทาน เมื่อเห็นปฏิกิริยาของชิโรเนะ เอลซีนถามอย่างสับสน เป็นอะไรไป นายรู้จักพวกมันเหรอ ชิโรเนะตอบกลับด้วยแววตาคมกริบ ใช่ ตอนที่โรงเรียนของเราถูกโจมตี
ในห้วงความคิดของตนเอง ชิโรเนะสังเกตเห็นบุคคลที่คุ้นเคยในฝูงชน ชายร่างใหญ่ที่มหาจอมเวทอาเคนว่าจ้าง เป็นสมาชิกของแก๊งนกแก้วนั่นเอง รอยสักรูปนกแก้วอันเป็นเอกลักษณ์บนไหล่ชายผมยาวสีน้ำตาล เปิดเผยตัวตนของเขา ในเวลาเดียวกัน เอมี่ก็จำศัตรูได้เช่นกัน ใบหน้าสวยของเธอแข็งทื่อ ดวงตาเปล่งประกายความโกรธ เธอขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูดว่า ไอ้สาเร็วนั่น ฉันนึกว่าสมาคมเวทมนต์จับมันไปแล้วซะอีก ความสงสัยพลันหวนคืน พาเธอกลับไปยังภาพหอคอยอันมืดมิดของสมาคม ที่ซึ่งทหารยามยืนสง่าอยู่ด้านนอกห้องสอบสวน ภายในสถานการณ์อันน่าสะพรึงกลัวกำลังเกิดขึ้น สาคาริด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย และดวงตาที่ส่องประกายอย่างน่ากลัวกำลังกระชากผมของลูคัส ซึ่งบัดนี้ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดและบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ผู้ตรวจสอบผู้โหดเหี้ยมคำรามว่า ลูคัส อาชญากรระดับ B กลับสู่ความเป็นจริง เอมี่ยังคงพูดกับชิโรเนะด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า และฉันคิดว่าปานคัวแข็งแกร่งกว่ามันเสียอีก ชิโรเนะพึมพำเบาๆด้วยน้ำเสียงไตร่ตรองว่า แข็งแกร่งกว่าลูคัส งั้นหรือ
ทุกคนตกอยู่ในภวังค์แห่งความคิด พยายามประติดประต่อเบาะแสที่กระจัดกระจาย เอลซีนยกมือขึ้นลูบคางเบาๆ ดวงตาสีเขียวมรกตหรี่เลิงด้วยความครุ่นคิด เธอพึมพำกับตัวเอง นกแก้ว ปันโคอา แปลกจริง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังพลาดอะไรบางอย่าง ทั้งชื่อปันโคอาด้วย และการที่เขาเคยอยู่ในหน่วยรบพิเศษ เมื่อเห็นว่าเธอดูเหมือนจะค้นพบบางอย่าง ชิโรเนะจึงถาม เทส คุณพบอะไรแล้วเหรอ ทันใดนั้นแสงสว่างก็วาบขึ้นในหัวของชิโรเนะเมื่อเขาตระหนักถึงความเชื่อมโยงเช่นกัน จู่ๆกิสก็ตื่นขึ้น เขากระชากไหล่ของชิโรเนะตะโกนด้วยความสิ้นหวัง หนีไป ทุกคนต้องหนีไปเดี๋ยวนี้ หนี แค่กิส ชิโรเนะร้องอุทานด้วยความตกใจ เมื่อเด็กชายทรุดลงกับพื้นไออย่างรุนแรง ทุกคนรีบวิ่งเข้าไปประคองกิส ชิโรเนะพยายามปลอบเขา ใจเย็นๆ ที่นี่ปลอดภัยแล้ว เอลซีนรีบตรวจสอบบาดแผล ใบหน้าของเธอดูเคร่งเครียดเมื่อแจ้งว่า ซี่โครงของเด็กชายหักแล้ว ไรอันไม่รอช้า เขามองตรงไปที่กิสที่กำลังหายใจหอบ และถามว่า นายรู้ไหมว่าน้องสาวของนายอาจอยู่ที่ไหน เมื่อได้ยินเช่นนั้น กิสเงยหน้าขึ้นมองทุกคน ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวังริบหรี่ ทุกคนกำลังพยายามช่วยเธอเหรอ
เอมี่สีหน้ากังวลอธิบายสถานการณ์ เรารู้ดีว่าพวกมันแข็งแกร่งแค่ไหน ส่วนใหญ่ก็ติดวงจร เอลซินพยักหน้าเห็นด้วย และเป้าหมายของพวกมันคือเอมี่ ไม่ เสียงกรีดร้องดังลั่นแทรกขึ้นมาอย่างกระทันหัน กิสที่นอนอยู่บนเตียงพร้อมบาดแผลใหม่ๆ ลุกขึ้นพรวดพราดเหมือนสปริง ใบหน้าของเด็กหนุ่มเต็มไปด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ขณะตะโกนว่า เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่เอมี่ ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน ท่ามกลางความงุนงงของทุกคน กิสสั่นเทา ยกแขนที่มีรอยขีดข่วนขึ้น ชี้ไปข้างหน้า เอมี่มองตามทิศทางที่เขากำลังชี้อย่างสับสน คือนาย เสียงของกิสแหบแห้งด้วยความกลัว แต่ก็หนักแน่นอย่างยิ่ง นิ้วนั้นกำลังชี้ตรงไปยังชิโรเนะ พ่อมดหนุ่มยืนตะลึง ดวงตาสีฟ้าเบิกกว้าง ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตนเองได้ยิน หยาดเหงื่อเย็นเยียบไหลลงมาตามขมับ เขาพูดตะกุกตะกัก ปานโคกำลังเล็งเป้ามาที่ฉัน ไม่ใช่พวกมัน กิสตะโกนกลบเสียงของชิโรเนะด้วยความสิ้นหวังและความมั่นใจที่น่าสะพรึงกลัวในน้ำเสียง คนที่สั่งให้ฉันพาตัวนายไปหาเขา ก็คือ
ในความเงียบงัน ปากกระบอกปืนพกโลหะวาววับเย็นเยียบจ่อตรงลงมา เสียงแกรกแห้งผาด ดังขึ้นเมื่อนกสับถูกง้างถอยหลัง เสียงแหลมคมบาดความเงียบ เหงื่อเย็นเยียบผุดพลายบนขมับของปันโคอา ดวงตาเบิกกว้าง เผยความหวาดผวาถึงขีดสุด เมื่อสัมผัสได้ถึงโลหะเย็นเยียบที่จ่ออยู่บนศีรษะ มาเฟียแปลกหน้าในเสื้อโค้ทสีขาว กดกระบอกปืนแน่นเข้าที่ขมับของหัวหน้าแก๊งนกแก้ว ใบหน้าของเขาไม่แสดงความรู้สึกใดๆ ไม่ไกลจากนั้น กิสนอนหมดสภาพอยู่บนพื้นเย็นเยียบ ใบหน้าฟกช้ำ เลือดไหลซึมจากมุมปาก เขาและเพื่อนๆถูกกดดันอย่างสิ้นเชิง ถูกพวกในชุดสูทดำเล็งปืนควบคุมไว้ ดวงตาของกิสแทนที่จะหวาดกลัว กลับฉายแววสนุกสนานวิปริตเมื่อเห็นภาพตรงหน้า ช่างดูสมกับเป็นเจ้าพ่อมาเฟียตัวจริงเลยนะปันโคอา เสียงเยาะเย้ยดังมาจากเหนือหน้าต่าง คำเยาะเย้ยเหมือนราดน้ำมันลงบนกองไฟ แต่ต่อหน้าปากกระบอกปืนมรณะ ปันโคอาทำได้เพียงสั่นเทิม ร่างกายแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว
ในห้องโถงกว้างใหญ่มืดมิด แสงจันทร์สีเงินส่องลอดผ่านกรอบหน้าต่างขนาดมหึมา พันโคอะเงยหน้าขึ้น พลางอุทานเสียงขาดหายด้วยความตกตะลึง หัวหน้า แคร่ง บานหน้าต่างแตกกระจายเป็นสิ่งเสียง ร่างสีดำพุ่งเข้ามาดังลูกศร ภายใต้แสงจันทร์ รูปร่างของมาเซียปรากฏขึ้นอย่างสง่างามและอันตราย เธอลงสู่พื้นกลางห้อง ท่ามกลางสมาชิกแก๊งนกแก้วที่นอนระเกะระกะด้วยความตื่นตระหนก มือเรียวยาวขาวผ่องยื่นออกไปในอากาศเต็มไปด้วยอำนาจ ในที่สุดข้าก็หาเจ้าเจอ มาเซียมองลงไปยังพันโคอาที่นอนกองอยู่บนพื้น เส้นผมสีดำปลิวไสวหลังจากการกระโดดที่น่าทึ่ง แผ่นหลังเปลือยเปล่าของหัวหน้าแก๊งนกแก้วเผยให้เห็นรอยสักรูปนกที่ซับซ้อน มาเซียเอ่ยเสียงสบายๆ ราวกับกำลังเล่านิทาน ข้ากำลังตามสืบคนน่ารำคาญอยู่ ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังมาจากตึกนี้ ข้าเลยแวะมาดู และเดาดูซิ ก็เป็นเจ้าอีกแล้ว ในขณะที่พันโคอายังคงแข็งทื่อด้วยความกลัว มืออีกข้างก็คว้าผมของเขาอย่างรวดเร็ว กระชากไปด้านหลัง มาเซียโน้มตัวกระซิบข้างหูพันโคอา เสียงเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความผิดหวังร้ายกาจ แกพยายามหนีข้าเหรอ ข้านึกว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเสียอีก
ในความมืดมัว ราวกับสีม่วงลึกลับแห่งความตาย มาเซียกระชากผมของปานโคอา ใบหน้าของหัวหน้าแก๊งนกแก้วบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เหงื่อเย็นไหลซึม ราวกับอาบน้ำ ด้วยดวงตาสีแดงก่ำที่ส่องประกายอย่างอันตราย และรอยยิ้มชวนขนลุกบนริมฝีปาก เธอโน้มตัวเข้าใกล้ เสียงของเธอหวานหยดย้อย แต่กลับทำให้ผู้ฟังต้องขนลุก สบายดีไหม ลูกชายของฉัน ความทรงจำหวนกลับคืนมา ราวกับภาพยนตร์เก่าๆ มาเซียในชุดดำเดินอยู่บนถนนลูกรัง แล้วเธอก็ปรากฏตัวที่หน้าประตูบ้านโทรมโทรมชูถุงของอย่างร่าเริง ข้างใน เด็กผอมโซกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีกิสรวมอยู่ด้วยกำลังสั่นกลัวภายใต้การปกครองของชายผู้โหดร้าย การปรากฏตัวของเธอเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งการไถ่บาป จากนั้นก็เป็นภาพของพวกเขาทั้งกลุ่ม เด็กข้างถนน ยืนอยู่ด้วยกัน ไม่มีเค้าของความหวาดกลัวอีกต่อไป กลับสู่ความเป็นจริงอันโหดร้าย ปานโคอาเบิกตากว้างด้วยความหวาดผวา กัดฟันแน่น พยายามเปล่งเสียงออกมาอย่างยากลำบาก มาเซีย ในห้องอีกห้องหนึ่งที่สายฝนกำลังโปรยปรายอยู่ด้านนอกหน้าต่าง กิสซึ่งมีใบหน้าฟกช้ำ คว้าแขนเสื้อของชิโรเน่อย่างตื่นตระหนก เด็กชายกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด มาเซีย ผู้หญิงคนนั้น เธอกำลังเล็งเป้าไปที่นาย คำเตือนที่ไม่คาดฝันทำให้ชิโรเน่หันกลับมา ดวงตาสีฟ้าของเขาเบิกกว้าง เต็มไปด้วยความประหลาดใจ และสัญญาณเตือนภัยจากอันตรายที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน
เมื่อกี้พูดว่ามาเซียเหรอ เขาอุทานออกมา น้ำเสียงปนไปด้วยความสงสัยและตกตะลึง ทันใดนั้นเองก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นนอกหน้าต่าง ความร้อนและแรงดันทำให้ผมสีทองของเขาสะบัด เอมี่ยังไม่ทันตอบสนอง ปากของเธออ้าค้าง ดวงตาสีแดงเพลิงเบิกกว้างด้วยความตกใจ พูดอะไรไม่ออก ส่วนไรอันรีบดึงเอลซีนเข้ามากอด ทั้งคู่มีสีหน้าตกตะลึง แม้แต่กิสตัวน้อยก็กรีดร้องเสียงหลง เมื่อถูกแรงระเบิดซัดกระเด็นไปข้างหลัง ทว่าก่อนที่ใครจะได้ตั้งสติ แสงสว่างจ้าก็ผ่าความมืดลงมา พุ่งตรงมายังตำแหน่งของพวกเขา พลังทำลายล้างปะทุขึ้น บริเวณทั้งหมดจมอยู่ในทะเลเพลิง ลูกไฟขนาดมหึมาลุกโชนขึ้น ผนังทั้งหมดของอาคารถูกฉีกกระชากออกไปอย่างสิ้นเชิง ต่อหน้าความตกตะลึงของกลุ่มและชิโรเน่